สวัสดีค่ะ YUKIDEKYOU ค่ะ
สวัสดีครับ ผมลูกพี่เมฆครับ
และนี่คือรายการ Pro League Talk รายการที่จะทำให้คุณรู้ลึก
รู้จริงและทันเหตุการณ์
ที่เกี่ยวกับ Free Fire Pro League Season 5 Presented by dtac
รายการนี้จะตอบโจทย์ให้ทุกคนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราสงสัยอยู่ในรายการนี้แหละครับ
ใช่ และในวันนี้ค่ะ อย่างแรกที่เราจะพูดคุยกันก็คือรูปแบบการแข่งขันของซีซั่นที่ 5 นี้ค่ะ ซีซั่น 5 นี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็ทำให้ซีซั่นนี้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น มีอะไรที่แตกต่างจากซีซั่นที่แล้วบ้างคะ
แน่นอนฮะเงินรางวัลและรอบพิเศษที่เรียกว่า Mid Season พี่ยู
อุ๊ยอันเนี้ยบอกเลยว่าสำคัญมาก ๆ ค่ะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแข่งรอบ Regular Season กัน 20 วันปกติถูกไหมคะ แต่ในซีซั่นนี้ค่ะ เราจะมีรอบที่เรียกว่า Mid Season ที่เรียกได้ว่าเป็นรอบการแข่งขันพิเศษที่ทำให้คุณกระชุ่มกระชวย การแข่งขันในการแข่งขันที่ลุ้นมากขึ้นไปอีกค่ะ
คือนอกจากทางด้านของตัวผู้เล่นแล้วที่จะได้รับเงินรางวัล คนดูคนรับชมเนี่ยก็จะได้แบบมิติใหม่ๆสำหรับการแข่งขันเข้าไปอีกด้วย ผมบอกเลยว่ารอบพิเศษที่เพิ่มเข้ามามันมีเงินรางวัลที่เพิ่มมาเยอะพอสมควรเลยครับพี่ยูครับ
อืม
ประมาณ 200,000 บาท
รวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทไม่ธรรมดาค่ะไล่กันมาเลยค่ะ ก็คืออันดับ 1 ค่ะ ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ รับเงินมูลค่า 50,000 บาทค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ รับเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาท และอันดับที่ 4 ค่ะ รับเงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาท เป็นการอัดฉีดกันเข้าไปเลย
อ้าวแล้วไอ้ Mid Season เนี่ยมันมีผลต่อรอบ Regular Season ไหมหรือมันมีผลต่อทางด้านของรอบ Grand Final ไหมบอกตรงนี้ไม่มีแต่
อืม
คะแนนในรอบ Regular Season ครึ่งซีซั่นแรกมีผลต่อทีมที่จะเข้าไปสู่การแข่งขัน
อืม
Mid Season เพราะว่ามันแข่งได้ทั้งหมดแค่ 12 ทีมพี่ยูพอเราแข่งไปถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าอันดับ 1 ถึงอันดับที่ 12 เนี่ยเป็นทีมไหนบ้าง เพราะว่าเราจะเอา
อืม
12 ทีมนี้ไปเล่น Mid Season เพื่อชิงรางวัลเงินเพิ่มให้กับทีมตัวเองนั่นเองพี่ยูครับ
อื และถ้าพูดถึง Mid Season นี้ค่ะ 12 ทีมไหนคะพี่เมฆที่พี่เมฆมองว่าโอ้โฮเป็นทีม 12 ทีมที่น่าจับตามองใน Mid Season นี้เป็นพิเศษเลย
น่าจับตามองเนี่ยแล้วคิดว่าน่าจะเข้าแน่ๆนะเดี๋ยวผมไล่ดูจากการวิเคราะห์ของตารางคะแนนละกันผมบอกเลยว่า
อืม
2 อันดับแรกนะตอนนี้เนี่ย EVOS Phoenix คิดว่าน่าจะ 100% แล้วเพราะคะแนนเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแม้ว่าจะมีทีมไหนแซงก็ไม่น่าจะตกอันดับ
ค่ะ
12 แล้วล่ะทีมที่ 2 เป็น CGGG
อ
ตรงนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจทีมที่
ืม
3 ผมมองว่า Perfect Shot สะดุดบ้างบางสัปดาห์แต่ด้วยมาตรฐานทีมเขาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าไปได้ในรอบ 12 ทีมกับ Mid Season นะครับเหมือนเดิมทีมนี้ขวัญใจผม FW Esport ของเราคิดว่าใช่
เชียร์เหลือเกิน
คิดว่าใช่คิดว่ามาดีคิดว่ามาได้
ต้องใช่แน่ๆเป็นอะไรที่พูดยากต้องรอทูเก้เออ
โอ้ย เดี๋ยวเกินโน้ตก็โดนกันอีกลิขสิทธิ์นะตรงนี้
อ้าว
<laughs> ทีมที่ 5 ผมมองว่าเป็น King of Gamer Club คะแนนค่าสัมประสิทธิ์ในแต่ละสัปดาห์ ถือว่าทำได้มาตรฐานพอสมควรนะครับ มองไปที่ทางด้านของนักบุญ TH จริงๆ ไม่ถือว่าเป็นหน้าใหม่นะ เป็นทีมหน้าเก่า
ค่ะ
แต่ผสมกลมกลืนกับลูกแคลนกลับมาใหม่ทำผลงานได้โอเคเลยแหละ
ใช่
แม้ว่าบางสัปดาห์จะมีสะดุดแต่
ใช่
ก็อีกสัปดาห์นึงก็มากลับมาได้นะ
พอถ้าจะไปทีมหน้าใหม่ต้องกลับมาใหม่จากเกาหลีค่ะ
ไม่ใช่นั่นไปทำหน้าไปโมหน้าคนละหน้ากัน
อ้าว เอาเหรอ
ตรงนี้ทีมที่ 7 ปิ่นโตเกมมิ่งโค้ชจัสมินน่ารักโค้ชจัสมินน่ารัก <laughs> แค่นี้เลย
ถูกอันเนี้ยเอาใจไปเลย เดี๋ยวพิมพ์ก่อน20หลังไมค์จ่ายพี่ด้วย
ไม่ใช่ มันไม่เหมือนปิ่นโตในซีซั่นก่อนๆแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนอ่ะปิ่นโตซีซั่นที่แล้วเราอาจจะเห็นแผนการเล่นที่นอกวงและพันยา
ถูกเลย
ไม่บู๊แต่ซีซั่นนี้ผมเห็นเลยว่า
อืม
teamfight เขาแข็งขึ้น การเล่นในแต่ละจังหวะในการ move เข้าวงเนี่ย เริ่มสัปดาห์ที่ 3 มานะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่พัฒนาต่อเนื่องในขณะที่แข่งขันอยู่
และตอนนี้ค่ะก็มี 7 ทีมแล้วนะคะมี EVOS Esports ค่ะ
7 ทีมแล้ว
CGGG FW Perfect Shot นักบุญ ปิ่นโต แล้วก็ KOG ค่ะ เหลืออีกแค่ 5 ทีมเท่านั้นค่ะ 5 ที่นะคะสำหรับ 12 ทีมที่จะเข้าสู่ Mid Season ที่พี่เมฆคิดไว้ค่ะทุกคน
อีกทีมหนึ่งจริงๆมีความสุ่มเสี่ยงมากที่จะเข้าหรือไม่เข้าใน mid season คือ Attack All Round ครับแต่ผมคิดว่าเขายังกลับมาได้แม้ว่า2สัปดาห์แรกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ว่าแล้วเชียว ใช่
แต่ว่าสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 เนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะกลับมาได้ เป็นทีมที่ 8 ที่ผมเลือกให้เป็น Attack All Round ครับ
ต่อไปเป็นทีมที่ 9 ค่ะ ทีมไหนดีเอ่ยเลขสวยมาก
เริ่มน้อยลงทุกทีกับโควต้าสำหรับ mid season แต่ผมมองว่าทีมที่
อืม
9 เนี่ยเป็นทางด้านของ Seed GG ค่อนข้างที่จะลุ้นมากพอสมควรเลยสำหรับอีก 2 ทีมที่เหลือนะครับ Delta X เข้าได้
เฮ้ย
Delta X เข้าได้
และอันดับสุดท้ายที่สุดท้ายค่ะ เก้าอี้สุดท้ายจะออกที่ทีม
JL Esport
เอ้ย
ผมว่า JL
JL Esports
บทจะดีเขาดีไปเลย บทจะหายเขาหายไปเลยก็ถือว่าได้
<laughs>
แต่ประเด็นสำคัญมันคือตรงไอ้ช่วงท้ายๆก่อนที่จะเข้าสู่ mid season เนี่ยประสบการณ์ของตัวผู้เล่นตัวนักแข่งที่คร่ำหวอดมาตั้งแต่ช่วงซีซั่น1เนี่ย
อืม
การรับแรงกดดันที่ดีเนี่ย ผมมองว่าผมว่าอีกทีมหนึ่งที่จะมาเบียด JL ถ้าไม่ใช่ JL ก็คือ Seed PC Esport เป็นอีกหนึ่งทีมที่คะแนนเยอะมากๆ หน้าใหม่แบบแทบจะล้วนๆทั้งทีมเลย อีกทีมหนึ่งที่ ผมว่ามันน่าจะเบียดกันอยู่แค่ประมาณเนี้ย Delta X JL กับ Seed PC 3 ทีมเนี้ยเบียดกัน ผมว่า 12 ทีมนี้กับอีกที่แถมมาอีก 2 ทีมน่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะ ผมค่อนข้างที่จะฟันธงเลยว่า 90% ที่ผมพูดไปเข้าแน่ๆ แค่กังวลแค่ 2 ทีมที่เหลืออันดับ
เฮ้ย
11 กับ 12 เท่านั้นที่ บอกเลยว่ามันยากจริงๆ
ตบเข่าฉาดค่ะทุกคนคะสำนักลูกพี่เมฆจะแม่นจริงไม่จริงค่ะ คุณรอดูการติดตามในสัปดาห์หน้าได้เลย และ 12 ทีมของน้องๆ และคุณผู้ชมล่ะคะ คือ 12 ทีมไหนบ้างที่คุณอยากให้เขาเข้าไปอยู่ในรอบ Mid Season รอบการแข่งขันพิเศษของเราในครั้งนี้ค่ะ สามารถทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลย เราอยากเห็นความคิดเห็นของคุณค่ะ
บอกเลยนะน้องๆอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ Pro League Season 5 พิมพ์คอมเมนต์ไว้และอย่าลืมครับที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
นอกจากช่อง YouTube ในรายการของเราแล้วค่ะ เรายังมีโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG TikTok นะคะ search เข้าไปได้เลยค่ะ Garena Free Fire Thailand แล้วก็ Free Fire Esports TH นั่นเองค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในเทปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ยูกิเด็กยูและ
ลูกพี่เมฆครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ